ทาง Facebook มารออยู่แล้วเนาะโอเค ตอนนี้ HORO HER Love นะคะ สัปดาห์นี้หมอหน่องยังไม่มาต้องเป็นวันจันทร์หน้านะคะสามสิบเอ็ดสิงหาคมมาทุกๆสิ้นเดือนเนาะสัปดาห์สิ้นเดือนนะคะ เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวันไงถ้ามีสามสิบวันก็มาวันนี้แล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ค่ะได้เวลาแล้วนะคะในการพยากรณ์ดวงชะตาของคุณคุณค่ะ ที่เกิดวันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์นะคะ ระหว่าง ยี่สิบสี่ สิงหาจนถึง สามสิบ สิงหาคมนะคะ ก็โดยดีเจหมอหน่องวุฒิเมธธีรสุภาวานิชค่ะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ มาเริ่มกันที่วันอาทิตย์ค่ะ คุณคุณที่เกิดวันอาทิตย์ระยะนี้นะคะ เหตุการณ์รอบตัวไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ พยายามอยู่เงียบๆแล้วก็สงบสงบนะคะ มองดูสถานการณ์รอบข้างอย่างถี่ถ้วนดีกว่านะคะ ช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะชนหรือสู้กับอะไรสักเท่าไหร่นะคะ คนวันอาทิตย์เองควรที่จะมีสติแล้วก็ไม่รีบร้อนด้วยนะคะ อาจจะต้องเสียฟอร์มบ้างซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าการเสียฟอร์มไม่ใช่วิธีของคนวันอาทิตย์นะคะ แต่เบาได้เบาค่ะ เพราะว่าแรงไปก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะ เรื่องการงานบอกเลยค่ะว่าไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ มีเกณฑ์จ่ายแบบสายฟ้าแลบด้วยสำหรับเรื่องของการเงินเนาะ ความรักช่วงนี้ค่ะ ทะเลาะแรงเถียงแรงถอยคนละก้าวดีกว่าสำหรับคนที่มีคู่อารมณ์ดีแล้วค่อยคุยกันใหม่นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพของคนวันอาทิตย์อาจจะมีการเจ็บป่วยกระทันหัน ก็ควรที่จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะนะคะ คุณคุณที่เกิดวันจันทร์ ช่วงนี้ทำอะไรปรึกษาเพื่อนนิดนึงค่ะ อย่าเพิ่งเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ เพราะตัดสินใจพลการอาจจะมีปัญหาตามมาภายหลังค่ะ ฟังเสียงส่วนมากก็จะดีนะคะ คนวันจันทร์ส่วนใหญ่จะไหลตามอารมณ์ค่ะ ช่วงนี้งดชิลก่อนน่าจะดีที่สุดนะคะ เรื่องการเงินค่ะ อาจจะมีคนชักชวนให้ร่วมลงทุนร่วมหุ้นกัน ก็อาจจะพอได้เงินเข้ากระเป๋าคุณบ้างแต่ก็ยังไม่จุใจนะคะ ความรักเพื่อนแนะนำให้เจอคนรู้ใจสำหรับคนที่โสด แต่คนที่มีช่วง เอ่อ คนที่มีคู่นะคะ ในช่วงนี้นี่ต้องบอกเลยบรรยากาศพร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะคะ สุขภาพของคนวันจันทร์แข็งแรงดี ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ มาต่อกันที่คุณคุณที่เกิดวันอังคารค่ะ สัปดาห์นี้เด่นเรื่องของการใช้ฝีมือแล้วก็ทักษะที่ต้องลงแรงเข้าไปร่วมมือนะคะ กับในเรื่องของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างที่เราต้องคอยช่วยนะคะ แต่ด้วยความที่ชาวอังคารเป็นคนขยันค่ะนะคะ ขยันถึงขั้นว่าอาบเหงื่อต่างน้ำกว่าจะได้เงินทองแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสบายใจรับมือไหวจากการงานต่างๆของทั้งตัวเองแล้วก็ของคนอื่นนะคะ การเงินช่วงนี้ขยันหาแต่ไม่ขยันใช้ดีค่ะ <laughs> อยากจะเก็บเงินไปเรื่อยๆ ยังไม่เจอของถูกใจ สำหรับความรักของคนวันอังคารช่วงนี้ ความรักของคนโสดนะคะ ใจพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ อยากให้ความรักครั้งใหม่เป็นไปดังหวังค่ะ มีการวางแผนและคิดไปก่อน ต้องบอกว่าค่อนข้างมากเลยนะคะ <laughs> สุขภาพแข็งแรงดีสำหรับคนวันอังคารไม่น่าเป็นห่วงอะไรค่ะ มาดูสำหรับคุณคุณที่เกิดวันพุธกันบ้างดีกว่านะคะ วันพุธช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นนาทีทองของคุณเลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่กำลังเมตตานะคะ คุณคุณที่เกิดวันพุธควรที่จะสร้างผลงานให้ดีแล้วก็เป็นที่ประจักษ์ค่ะ คุณจะได้รับความดีความชอบเป็นอย่างมาก มีโครงการที่เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชามอบหมายให้ทำก็ทำอย่างตั้งใจและทำให้ดีที่สุดนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคุณคุณที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินช่วงนี้ดีมากอีกช่วงหนึ่งนะคะ แต่ควรที่จะคิดก่อนใช้คิดก่อนจ่ายก็น่าจะดี เพราะว่าเงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้วก็หมดไปง่ายเหมือนกันเลยค่ะนะคะ ส่วนความรักสำหรับคนโสดนะคะ ในวันพุธนะ อาจจะมีคนที่มีอายุมากกว่าเข้ามาวนเวียนจากขนมจีบ หรือว่าเป็นการแนะนำจากผู้ใหญ่ให้เจอคนพิเศษในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็อาจจะดูสดชื่นอบอุ่นดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรค่ะ มาดูกันที่วันพฤหัสบดีกันบ้างนะคะ ระยะนี้ค่ะ อาจโดนให้ต้องทำตัวให้อยู่ในระเบียบนะคะ อยู่ในระเบียบอยู่ในวินัยไม่ควรแตกแถว เพราะนั่นหมายถึงว่าเป็นเรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจจากเจ้านายที่คุณคุณได้รับมอบหมายให้ทำงานนะคะ แต่แน่นอนค่ะ ความไว้เนื้อเชื่อใจอาจจะหดหายไปนะคะ ก็ฉะนั้นต้องอยู่ในระเบียบให้ดีเนาะ เรื่องของการเงินค่ะ ระยะนี้เงินเก็บหมดลงแล้วก็ค่อนข้างเยอะมีแต่เรื่องให้เสียเงิน แล้วก็มีเรื่องให้จ่ายเงินออกไปสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ เรื่องความรักของคนวันพฤหัสคนโสดช่วงนี้จะมีแฟนทั้งทีก็ต้องเข้าหาให้ผ่านหูผ่านตาผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ได้รับความรักอีกฝ่ายหนึ่ง โดยที่เข้าหาผู้ใหญ่ก็จะราบรื่นดีนะคะ หรือช่วงนี้ค่ะ ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาจัดสรรชีวิตรักเยอะหน่อยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส ส่วนสุขภาพค่ะ ใครที่เคยเป็นโรคประจำตัวนะคะ หรือคนในครอบครัวเป็นโรคประจำตัวก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ มากันที่วันศุกร์กันบ้างนะคะ สำหรับคุณคุณที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ คนที่เกิดในวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ถือว่าบรรยากาศสดชื่นรอบตัวนะคะ แหม ค่อนข้างที่จะดีค่ะ หลังที่หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยค่ะว่าค่อนข้างเครียดแล้วก็กดดันนะคะ ในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้นะคะ อยากมีความสุข แน่นอนคุณก็อาจจะหมดเงินไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะคะ กับความสุขของคุณนะ การเงินนะคะ เงินทองช่วงนี้ค่ะ ก็ยังมีการหมดเปลืองไปกับบริวารที่ต้องดูแล แล้วก็สิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบแบบรัวๆนะคะ รวมไปถึงเรื่องความรักของคนวันศุกร์ช่วงนี้คนอายุน้อยกว่านะคะ หรือที่ห่างกันหลายๆปีก็จะเข้ามาทำให้ เอ่อ โลกความรักของคุณเป็นสีชมพูได้เหมือนกันนะคะ เรื่องสุขภาพของคนวันศุกร์ต้องดูแลยังไงช่วงนี้นะคะ บุตรหลานในบ้านของคุณนะคะ บุตรหลานในครอบครัวของคุณมีโอกาสหาหมอมีโอกาสที่ต้องไปรักษาอยู่เหมือนกันนะคะ ไงดูแลคนในบ้านให้ดีๆแล้วกันเนาะ มาต่อกันที่วันเสาร์ค่ะ คุณคุณที่เกิดวันเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้อาจมีเรื่องเครียดติดตัวในหลายๆเรื่องทั้งเรื่องงาน แล้วก็ยังมีเรื่องที่ค้างคาที่ยังไม่เสร็จ อาจจะไปต่อข้างหน้าไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องทำให้คุณเครียดมากเป็นพิเศษเนาะ ยังไงก็มีอะไรที่ค้างคาอยู่นะคะ ก็ ไปต่อข้างหน้าไม่ได้ ก็ระมัดระวังให้ดีแล้วกัน ช่วงนี้อาจจะเกิดคดีความขึ้นมาได้ง่ายๆนะคะ ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะ ระมัดระวังนิดนึงสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ส่วนเรื่องการเงินหนี้สินที่ยังมีก็คงต้องตามจ่ายตามเคลียร์กันอยู่ ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะ จ่ายเท่าที่จำเป็นตัดความอยากออกไปสักนิดสักหน่อยก็จะดีนะคะ แต่ในเรื่องของความรักช่วงนี้มีไปตามจีบใครหรือเปล่า แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ก็ถ้ากลัวก็เช็คนิดนึงว่าเขาเลิกกับคนเก่าแล้วดีหรือยัง <laughs> เช็คกันนิดหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับความรักของคนที่คิดจะมีคู่เนาะ แต่ว่าในเรื่องของสุขภาพของคนวันเสาร์ค่ะ สุขภาพช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของความดันแล้วกันนะคะ ก็ระวังที่จะวูบๆหน้ามืด ก็ควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ฝากไว้ให้คุณๆนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เป็นการทำนายพยากรณ์นะคะ ของดีเจหมอหน่องวุฒิเมธธีรสุภาวนิชระหว่างวันอาทิตย์นะคะ จนถึงวันเสาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคมจัดให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าใครมาไม่ทันดูไม่ทันเนาะไปติดตามได้ใน Facebook Fanpage นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bigfmthailand ละกันนะคะ พร้อมจัดให้คุณดูต่อได้เต็มที่เลยนะคะอ้าววันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามในช่วงของ HORO Her Love ด้วยค่ะ
HORO HER Love